สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับ อยู่กับบุญรอดดั้มTeamนะฮะ วันนี้บุญรอดยังคงติดตามหัวหน้าจร๊ยคือเก่าครับเหมือนเดิมครับ อ่ะวันนี้เห็นอย่างนี้สภาพแบบนี้ เพื่อนๆชาว YouTube FC ทุกท่านคงจำได้นะครับ นี่ฮะหัวหน้าจร๊ยมีภารกิจเร่งด่วน เมื่อเช้ายังเกี่ยวข้าวอยู่เลยอยู่ดีๆโทรไป ให้รีบมาตอกเสาเข็มให้หน่อย หัวหน้าจร๊ยค่อยๆเดินมานะมันแคบตรงนี้มันแคบ วันนี้หัวหน้าจร๊ยจะมาตอกเสาเข็มนะ เนี่ย กำลังยกไปฮะ ผมยืนอยู่ใกล้ๆไม่ได้ ต้องห่างๆเอาละครับนี่ เดินมาแล้วครับ ยกมาทีละสามตอกเสร็จก็ไปยกใหม่นี่แหละ อ่ะดูสภาพแวดล้อมก่อน เป็นยังไงครับนี่คืองานที่หัวหน้าจร๊ยครับเอาดินลงไปแล้วชั้นหนึ่งนะนี่รอเขาใส่ผนังก่อนผนังกั้นดินครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมาเอาดินอีก อ่ะเจ้าตาก็ทำเป็นหน้าที่ คอยช่วยหัวหน้าจร๊ยฮะอ้าวปลดโซ่แล้ว ดูสิจะเดินไปตอกเสาเข็มได้ไหมข้างๆวันนี้มีใครมาช่วยหรือเปล่ารอบที่แล้วไปตอกเสาเข็ม มีโอ้ กำลังหมุนพลิกตัวครับพลิกตัว จะไปตอกตรงนู้นครับ โอ้ขนาดผมเดินยัง นวบนาบนวบนาบเลย ยวบยาบเลยอ่ะนี่ โอ้มันตอไม้ลูกพี่มันตอไม้โอ้กำลังแซะตอไม้ออก นี่ เดี๋ยวพื้นที่ไม่เรียบ ยืนตอกลำบาก เดินไปแล้วครับอ้าว โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้ย คงความโหดไว้อีกแล้วหัวหน้าเรา อ้าว ไป ทีนี้ก็จะยกเสาแล้วโอ้โหเมื่อกี้ทุบท่อน้ำทิ้งโอ้โหเล่นสักควันคุบเลย ฝุ่นละอองเลย ดูสภาพดิ ทุบรางน้ำเมื่อกี้ตับเลย อ่ะ เดี๋ยวหัวหน้าจร๊ยกำลังจะยกเสาเข็มมาต่อครับ มาอยู่มุมด้านนี้มั่งครับดูครับเมื่อกี้ ทุบ ท่อน้ำทิ้งเขาโอ้โหสักกระจัดกระจายเลยดูสภาพ อันนี้แหละ จะมา ตอกเสาเข็มต่อนะจากตรงนู้นนะมาถึงนี่ เนี่ยหัวหน้าโจจะต้องเดินมาตรงนี้แหละเมื่อกี้ก็เอาขูดกิ่งไม้ออกไปแล้ว อ่ะตอนนี้คนงานก็เริ่มทยอยกันมานะฮะ เดี๋ยวจะมาช่วยกันจับเสาเข็มนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูสภาพก่อนนู่นฝั่งนู้นก็เป็นที่ หัวหน้าโจ้ยเคยตักดินเอามาเทให้ฮะดูสภาพ เกาะกลางตรงนี้เมื่อไหร่หัวหน้าโจ้ยจะมาเอาก็ไม่รู้ อีกสักหน่อยตรงนี้ก็จะหมดแล้วครับเกาะตรงนี้จะทำเป็นบ่อลูกเดียวกันเลยฮะนี่ ให้เพื่อนๆได้ดูก่อนบ่อนี้ อีกหน่อยจะหมดแน่นอนนะฮะค่อยๆทำไปเรื่อยๆฮะตอนนี้มาดูหัวหน้าโจ้ยตอกเสาเข็มก่อน คนงานก็เริ่มทยอยมาแล้วฮะมาช่วยกันจับเสาเข็มครับ อ่ะ
จมเหมือนลูกไปพากันมาปลูก
ลากมาแล้วลากมาแล้ว จะเอาตรงไหนก่อน เนี่ยฮะเขาจะปักตั้งแต่ตรงนู้นมาตรงนี้ประมาณ20 เมตรครับ
พออีเกต
จะเริ่มจากตรงไหนก่อน
พออีเกตเราจะบวกพออีเกต
นี่อ่ะ ชูแล้วชูรอแล้ว โอ้ จะเดินมาได้ไหม
มวนน้อยให้กับพี่
นี่ฮะจะเริ่มจากตรงนี้ก่อน เอา หัวหน้าโจ้ยจะเดินมาได้ไหม
มองม้วนกับกระชิ้นอยู่แล้ว
ดินมันจะไม่สไลด์ลงเลย โอ้โอ้โอ้ดินมันเริ่มสไลด์แล้วครับ นี่เห็นสังเกตไหมที่แท็กครับเอาโซ่ออกก่อนเอาโซ่ออกก่อน เอาโซ่ออกก่อนดินมันสไลด์ เอาโซ่ออกที่มุงกีก่อนเร็ว นี่ฮะเห็นไหม ดินมันไหลดินมันไหลเร็วเร็ว เดี๋ยว
ได้สักทีละ
มันมาไม่ได้มันเข้ามาไม่ถึงหรอก
ได้โต
นี่เกือบไปไหมล่ะ มาไม่ถึงครับมาไม่ถึงหัวหน้าโจ้ยกำลังปรึกษากันครับว่าเอายังไงครับโอ้โหเอาหัวใจคว่ำอีกแล้ว นี่อ่ะ เดี๋ยวหัวหน้าโจ้ยเดี๋ยวขอบิดตัวก่อน นี่ ต้องเดินถอยหลังไปใหม่ นี่อันตรายทุกเมื่อนะครับนี่คนช่วงนี้นี่มุกี้กดไปแล้ว เหยียบไปเหยียบถอยหลังไป นี่ ดีนะว่ากดไปข้างล่างมันแข็งถ้ากดลงบูบเลยโหอันตรายเลย ถอยไปก่อนกว้างอยู่ลูกพี่ อ่ะเดี๋ยวตั้งลำมาใหม่โอ้โหใจหายใจคว่ำเลย นี่ ต้องเดินไปใหม่ฮะเดี๋ยวปัดพื้นที่ก่อน แต่งใหม่ก่อน นี่
โอ้ สับมาซ้ำตีนเสา
ลวดลวดลวด นี่จะเอาดินขึ้นมาปูกันครับ ตั้งฐานให้มั่นคงก่อน นี่ลวดอยู่ที่ไบเทคครับจะต้องเอาออกก่อนนี่ ไปเกาะจากตรงไหนมาก็ไม่รู้ อ่ะ เนี่ยหัวหน้าโจ้ยกำลังจะเอาดินมาปูเป็นที่ฐานยืนครับเพื่อตอกเสาเข็ม อ่ะ อย่าลืมนะว่าฝนมันเพิ่งหยุด ฝนเพิ่งตกใหม่ๆครับเมื่อวานก่อนนี่เอง อย่าชะล่าใจไม่ได้ปลายฝนต้นหนาวอย่างนี้ ทำงานหน้าฝน นี่พยายามกดครับพยายามกดให้มันแน่น เวลาเดินขึ้นมามันจะได้ไม่สไลด์ อ่ะ ในเมื่อมั่นใจแล้วก็เดินเข้ามาครับ นี่ ดันมาพร้อมกดมาพร้อมอ่ะ ดูดิ หัวหน้าโจยบอกว่าเอ้า ได้แค่นี้นะครับเพราะว่าด้านหลังเป็นต้นไม้ เดี๋ยวบั้นท้ายผมจะไปครับ นู่นเห็นไหมครับต้นไม้ ติดต้นไม้ครับถ้าเอาต้นไม้นี้ออกโอ้โห ดินเซาะอีกแน่นอนแหละ
ลองยืดมึงหอดใส่เอา
อ่ะ เขาถามว่าลองยื่นดูว่าได้ที่ไหน อ่ะได้แค่ตรงนี้แหละอ่ะตรงนี้ก็พอใช้ได้
ไปมึง
อ่ะเดี๋ยวเราไปใส่โซ่ก่อน เอาโซ่ไปใส่ที่เสาเข็มก่อนครับ
โอ้ห่าง
ได้แค่ตรงนี้แหละ
อีกเมตร50เอง
อ่ะพร้อมแล้วยกแล้ว เอาตรงไหนแล้วครับ อย่ามาอีกอย่ามาอีก มีคนงานนะโฟร์แมนครับกำลังบ่งบอกว่า กำลังบอกว่าอยู่ตรงไหนอะไปช่วยกันครับวันนี้จับเสาแล้วครับ เอาตรงไหนอะทีนี้นี่โฟร์แมนกำลังยืนเล็งฮะ
ไปซอยกันไหนล่ะยืนเบิ่งอยู่บ้านเนี่ย
อ้าว โอ้พนักงาน ช่วยๆกันครับช่วยๆกัน
โชค ไอ้แม็คโครเขานี่ได้แล้วล่ะ
ให้พอได้เอื้อมได้กดได้อยู่
ไอ้แม็คโครแตะได้แค่นั้นแหละ ดึงมาหาเจ้าของดึงมาหาเจ้าของดึงต่อยกัน
อ้าวนี่กี่คนเนี่ย3 4 5ได้ไหมเอากดแล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยวเพิ่งกด
หมุน กด เบิ่งทั้งคุณคิดว่าเบิ่งแนวตรงอ่ะ
ตั้งเดียมได้แล้วอ้าวเอหน่อยเอหน่อยอ้าวกดแล้วครับ
มาแล้วครับกำลังกดอยู่ครับพ่อ ได้ครับ เดี๋ยวกำลังลงต้นแรกอยู่
นี่คือต้นแรกครับ ได้ไหมอ้าวกดลงไปอีกกดลงอีก
ลงเรื่อยๆลงเลยลงได้เท่าไหร่ลงอัดเต็มที่
นี่แค่ อัดเต็มที่ครับเจ้าของบอกอัดเต็มที่เลย ลงเท่าใดลงได้ลงไปเลยกดไปเรื่อยกดจนแท็กลอยแหละ
โอเค
ได้แล้วครับแค่นี้ตึงแล้ว ผ่านไปได้ด้วยดีต้นแรก เดี๋ยวแกะโซ่ออกแป๊บหนึ่งครับ ไปแล้ว เดี๋ยวไปยกมาอีกต้นหนึ่งครับ นี่ เมื่อกี้เอามาแค่3เสาครับหมด3เสาเข็มนี่ก็ต้องไปยกมาอีกทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆฮะ โอ้ยเมื่อกี้ใจหายแวบเลยนึกว่าเจ้าปีศาจเราจะลงไป เล่นบอลนี้แล้ว ระวังดูบั้นท้ายด้วยนะหัวหน้าโจ้ย กลัวท้ายรถเราจะไปขูด กับต้นไม้ ยิงอุตสารักด้วย ไม่ยอมให้บั้นท้ายมีรอยขูดข่วนครับหัวหน้าโจ้ยเรา ลากมาแล้วครับนี่เป็นเสาที่2ครับ เสาเข็มที่2ครับ ก็น่าอยู่ประมาณสัก กะดูก็ประมาณสัก10กว่าต้นนี่แหละ ก็น่าจะเสร็จนะ จะกลับไปเกี่ยวข้าวต่อหรือเปล่า ยังไม่รู้นะถามเจ๊พึ่งเจ๊พึ่งบอกว่าอย่าเกี่ยวข้าวไม่เสร็จเลยเขาโทรไปตาม หัวหน้าโจนี่เอาทุกอย่าง บอกว่ายังเหลืออีก3ไร่ของวันนี้ ช่วยกันจับครับช่วยกันจับ จะทำการเอาเสาลงหลุมฮะ ห่างไปไหม กดลงกดลง เอามันคือเองนี่ล่ะ ยกขึ้นก่อนยกขึ้นก่อนครับ ได้ตำแหน่งแล้ว เมื่อกี้เอียงอย่างนั้นล่ะ เอายกขึ้นหน่อยยกขึ้นอีกยกขึ้นอีก ยังไม่ได้ครับต้องขอยกขึ้นอีก อ้าวนี่กี่คนเนี่ย5 คนครับช่วยกันจับเสา ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นยังไม่ได้เหลี่ยม จะมีคนเล็งอยู่ด้านข้างนะ
คนเบิ่งมันเอียงไว้เอียงว่ะ
นี่ นี่นี่นี่ นี่คนนี้เป็นคนบอกว่าตรงไม่ตรง
ไปเลยจับเสาไปตรง
ดันเสาดันเสา
ไปเลยไปเลยตีมันอ่ะ โอเค
เอา ดันมาข้างหน้าหน่อยดันมาข้างหน้าหน่อย นี่หัวหน้าตัวกำลัง ดันมาตรงแล้ว ตรงแล้ว กด กดกดโอ้กดแล้วครับกดแล้ว
เก็บหมดลูกเก็บหมดลูก
ดูเสาต้นนี้นี่ว่าจะลงไปลึกไหม โอ้ โอ้ อ๋อนี่คือไม้เอาไว้วัดครับ ได้ไหม เอหน่อยเอหน่อย ฮะ เขาตัดเหล็กเอาไว้โดยเฉพาะครับกะระยะได้ อ้าวไม่ออกอีก <laughs> อ้าวต้องดันเสาออกหน่อย อ้าวออกแล้ว นี่ ได้แล้วได้แล้วโอเคครับผ่านไปด้วยดี2 ต้นแล้ว ข้างหน้าอยู่ประมาณ 6-8 ต้นนี่แหละดูแล้วไปแล้ว2เดี๋ยวเป็นนั้นว่าเดี๋ยวคลิปนี้ บุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากติดตามด้วยครับบุญรอดดั้มTeam ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดสำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่าสวัสดีครับ